เอาละสวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ และนี่คือ Crysis Remastered ฮะไปต่อกันเลย มาไอ้เฮียมาดิครับมาดิครับไอ้เฮียมาดิ เป็นที่กูเห็นข่าวก็ยิงตายมาดิครับไอ้สัตว์อย่าเก๋าไปเร็วเพื่อนลงมาช่วยเร็ว โอ้กระสุนกูลูกซองไม่ใช้เว้ย อยู่ไหนวะไอ้เฮียรถถังไอ้เฮียรถถัง มาดิเฮียเดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนก่อน แต่ไม่ว่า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 มีปืนกลนะรถถังไหนวะโอ้โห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  นี่ไงไอ้เฮียตายตายไหมน่ะตายสวย โอ้โหโอ้โหโอ้โหสัตว์ เดี๋ยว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 รถถังรถถังรถถังเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ระเบิดไปแดกไอ้เหี้ย ปึ้งระเบิดไหม เอาว่ะเฮ้ยมันเอาเฮ้ยมันระเบิดว่ะ ไปแดกอีกลูกนึงไอ้สัตว์เออล่วงแน่มึง โดนกูหลอกอ้ำ หายแล้ว เดี๋ยวลงลง ลง โอเคเก็บกระสุนก่อนไปเนอะ มาไอ้เหี้ยมา มาไอ้เหี้ยมามานี่ อืม อืมไอ้เหี้ยมาดิอ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออมาดิไอ้เหี้ยมาดิ ไอ้เหี้ยแม่งปืนใหญ่แม่งไอ้เหี้ยแม่งมาส่องกูปืนใหญ่ส่องกูมาดิไอ้สัตว์มาดิอ้าวตายโอ้โห กูต้องจัดการมันยังไงเนี่ย
Heads up, Nomad. We've got a K P A
โอเคโนแมท โอเคเพื่อน อยู่ไหนอะ ศัตรูอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่กูโผล่ไปแล้วแล้วเจอไอ้สัตว์ กูเจอตัวนึงละ ยิงขาแม่งไอ้สัตว์มาดิมาดิ กูเล่นแม่ก่อนเลยไอ้สัตว์มาตายมาไหลมา เออตายแล้ว เออไปฆ่ามัน นี่ไงล่ะไอ้สัตว์มานี่ นี่นี่เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายอืดชิบหาย สับกูลูกซองมาสับมาสับไงกูไม่รู้ โอ้โหไม่เก็ต นี่ไงสัตว์นี่ไงโอ้โหปืนถัง ปืนถังปืนถังขึ้นขบวนก่อนโอ้แม่งเสียงสะท้านจัดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงโอ้มอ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  มาไหวสัตว์ มาเนี่ยระเบิดแม่ปลาก่อนดิ เออระเบิดไปแตก ปึ้งระเบิดเออ ไม่นึกไม่นึกไม่นึกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู เอาไปกินนี่ไงมันไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรเหรอ ไม่เป็นอะไรเหรอแหลกไปดิสัตว์ ไหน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 อยู่ไหน ไข่แม่งลุมยิงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย มานี่มานี่ นี่ไงสัตว์มาอืมกูเห็นเอาตายสวย ไปลงไป โอเค speed armor ว่ะ ตายอ่ะ มาดิเหี้ยมาดิไอ้สัตว์ตาย นี่ไงไอ้เหี้ยตายตายสวย เข้ามาอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงสัตว์มา นี่ไงเรากูมาช่วยเพื่อนแล้ว มาเพื่อน มาดิมามาช่วยกูยิงมันดิสัตว์ไอ้เหี้ยได้ยินแอคแอคอยู่ได้ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ตายกับบุญแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนก็จะหมดอีกโอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ย กูโดนกระสุนยิงเหรอ โอเค maximum armor ไม่ใช่ไอ้นี่คือ maximum speed นะฮะ มาดิครับไอ้สัตว์มาอีกคันอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนคันนึงไอ้สัตว์มาดิกูใช้ปืนไอ้นั่นถล่มอ่ะ นางไงเฮียไม่ขาดคำแม่งมาจริงด้วย อยู่ไหนวะ เออมาดิครับมาดิครับ กูเก็บไอ้พวกลูกกระจอกก่อนเลยไอ้สัตว์ลูกกระจอกพวกเฮียเนี่ยแม่ง เออเออเออตาย maximum armor maximum armor โอ้โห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 ไอ้เหี้ยหันปากมาทางกูโอ้โหกูว่าแล้ว เก็บ โอเคล่วง ออกมา ออกมาดิไอ้พวกเวน โอ้โหพวกคิดมันยิงยิงสนั่นเลยกูขอเข้าไปข้างในก่อน นี่ไงสัตว์มาดิล่วง ล่วงไปตัวนึงอยู่ไหน ข้างบนอยู่ข้างบนล่วงไปหมดยังยังยัง ยังยังไม่หมดยังไม่ยังโอ้ยังไม่หมดมันยังไม่ตาย ออกมาไอ้พวกหอกไอ้สัตว์ มีเอาวงวุ้นอะไรให้ให้กูใช้งานไหมเนี่ย ไล่หาปงหาเปิงก่อนนะฮะ เฮ้ยสวย สวย เก็บให้หมดเลย สวย มันบาจุกระสุนเพิ่มเดี๋ยวนี้ มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์มา คันใหญ่ใช่ไหม เอาไปแดก เอาไปแดก เอาไปแดกไอ้สัตว์เรียบร้อย
Ready to move.
Nomad, proceed to the rendezvous point.
โนแมด
Roger.
รีบไปที่จุดนัดพบเดี๋ยวนี้ โอเคไปแล้วจ้าหวังว่าคงจะไม่มีใครมาตามล่ากูนะ โอ้เกือบตายไอ้เหี้ยเดือดชิบหายมีรถถังให้กูขับไหมเนี่ยไม่มี เดินไปแล้วกันฮะเพื่อความปลอดภัย
Psycho, I'm en route to the extraction point with the hostage in tow.
นี่ไซโคฉัน ฉันฉันไปจุดถอน ตัว โดยมีตัวประกัน
Copy, Psycho.
รับทราบไซโคป
Report in when she's safely extracted.
ระตูประกันถูกนำออกไปที่ปลอดภัยนายก็รีบมา กูอ่านไม่ทันเลยไอ้เหี้ยคุยกันเร็วจัดโนแมทฉัน
Nomad, I've located one of the research team.
ระบุตำแหน่งทีม วิจัยได้แล้วนะ
I'm transmitting my coordinates.
กำลังส่งข้อมูลไปที่จุด พิกัด
Get up here fast.
รีบมาที่เร็วๆโอเค ถึงจุดนัดพบละทางแยก ตอนทางแยกนะฮะแล้วไงต่อ แล้วแล้วแบบให้กูขึ้นไปข้างบนเหรอ
Maximum strength.
Maximum Strength กูขึ้นไปเอ้ยโอเค
Energy critical.
โอเค and โอเค Energy Critical เปลี่ยนเป็น Maximum Armor
Maximum armor.
สวย ไอ้เฮียล่องก่อนเลยโอ้โหทานน้ำป่ะ เดี๋ยวข้างบนนะฮะนั่งไง
Something's there.
ไอสัตว์เอ้ยมาดิครับ
I saw something. There it is.
กิวฮิม มาดิครับมาดิ ไอ้เฮียแม่งหลบหลบทางป่าว่ะ เพื่อความโชว์หลบหลบทางป่ามาดิไอ้เฮีย โอ้โหไอ้เฮียกูโดน เออ เออตาย เออมันอึดจังวะไอ้สัตว์เอ้ย เออ ไอ้เฮีย อึดเกิน
Reloading! Cover me!
อืมตายสวย อยู่ไหนอยู่ไหน ยึดยึดยึดสองฝั่งยึดสองฝั่งมาดิ อีกตัวมันอยู่นู่น เออล่วง ล่วงไป ไอ้เฮียแม่งเก่าจัดเก็บกระสุนดิ ส่งส่งปืนพวกมึงมาเดี๋ยวนี้ไอ้พวกเวน โอเคกระสุนเต็มอะไรเต็ม ไปกระสุนเต็มละสามร้อยนัดนะฮะ ไป โอ้ให้ตายสิมีคนเห็นแล้วมันอยู่บริเวณเต็มไปหมดเลยแล้วก็อะไรอีกไม่รู้ มีมันมีอะไรบางอย่างกวาดล้างกำลังเกาหลีทั่วไป
Enemy!
เออตอนตอนนี้ตอนนี้ฉันกำลังไป
I'm on my way.
โอเคถึงจุด checkpoint สวย ตาย ตาย
I lost him.
ตายไอ้เหี้ยแม่งข้างล่างอีก
Keep searching.
มันเยอะจัดมันเยอะจัด
He won't get far.
อยู่ไหนวะไหนวะ
Hunt him down. 야, 양키 새끼들아!
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไหนเดี๋ยวก่อน
Move up! Let's go!
ไปเร็ว
Break out!
เอาระเบิด
Die, you American pig!
ระเบิด เออเฮ้ยสถานเลยไอ้สัตว์
It's a dog, man! Shit!
เออยิงเข้าไป
Grenade! No!
เออตาย ระเบิดมือถอยดิไอ้สัตว์โอ้โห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 โอ้มาดิ
Reloading!
มอบมอบ
Dog! Move out!
โอ้โหแม่งควันควันแม่งขึ้นจัดเลย
Frag! Stop them!
เออ ระเบิดมาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ถอยถอยไปตั้งหลักก่อนฆ่ามัน ไอ้คอจะฆ่ากูเดียวเลยไอ้สัตว์เอ้ยมาดิครับ เออเออตายสวยสวย สวยกูเห็นกูเห็น เออกูเห็นเออเออมาดิตัดแมกกาซีนก่อน ตัวสองตัว วิ่งหนี เวนเอ้ย
They're moving out!
ตาย
Incoming fire!
ตาย ตายล่วง ล่วงสวย โว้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 โอ้โหจ่อจ่อหน้าเลยนะจ่อจ่อหน้าเลยนะ ตายรถยับ โอ้โหสาดไอ้เหี้ยเลือดสาด โอ้โห game เดือด game เดือดคนเถื่อนฮะ อ่ะปืนลูกซองไม่ใช้ สวัสดีเพื่อนสวัสดี ไหน ปืนมึงอยู่ไหนวะ ปืนมึงอยู่ไหนเอ้ย ปืนมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ส่งส่งปืนมาให้กูเดี๋ยวนี้ โอเค เก็บเอาไว้นะพวกนี้ อ๋อปืนลูกซองไม่ใช้ว่ะ อือหือ อยู่กันเพียบเลยนะอีพ่อ ลูกซองก็ยังไม่ใช้ โอ้ยเหี้ยแล้ว
Jesus, I think I found Badowski.
ว่าเอ้ยให้ตายสิฉัน เจอแล้วเจวัสกี้
Whatever took out Aztec and Jester must have got to him too.
อะไรที่ค่าแอตแทกกับเจสเตอร์คงฆ่าพวกเขาเหมือน
Keep moving, Nomad.
กัน
We've still got three more hostages out there.
ไปที่ต่อไปโนแมดยังมียัง มียังมีตัวประกัน เหลืออยู่
Let's hope they're in better shape than this one.
สามคนหวังว่าสภาพเขาคงจะเป็นคนมากกว่านี้นะ
Look alert, Nomad.
ระวังตัวไว้โนแมดมีหน่วยลาดตระเวนอยู่ข้างหน้านายไหนวะ
There's a K P A patrol headed your way.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผู้การมึงหลอกกูปะเนี่ย มันอยู่ไหน อ่าเจอแล้วตัวหนึ่ง ทำไมพวกที่นี่มัน alert ง่ายจังวะ อ้าวไอ้เหี้ยนั่นมันต้นบอนสีนี่ว่ะไอ้เหี้ยแม่งราคารังแพงเลย มึง มึงตัดไปขายเพื่อมึงรวยอะ โอ เค
Something's there.
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนนะฮะ
Over there!
อ้าวไอ้เหี้ยเห็นกูได้ยังไงตาดีเหรอ
Shoot him!
เออยิงมัน เออโอ้โหโอ้โหมามามาดิ มาดิไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเสือกเสือกยิงแม่นสัตว์ด้วยมาดิไอ้เหี้ยมาดิไอ้เหี้ย เออตายสวยมาดิครับตาย
Cover me! Reloading!
เออมาดิ เออเออล่วง โอ้โหข้างบนอีกเพียบ เป็นแสนนี่ตาย ตายไหมตายตายโอ้ยเหี้ยเอ้ย มาดิครับ มาดิครับนี่ไงมาดิมาดิครับแอบวะแอบวะแอบวะไอสัตว์แอบวะมาดิผมแม่งมาเพียบเลยไอ้เหี้ยเพียบเลย มาเบาโอ้โหโอ้โหโอ้โหลุมยิงลุมยิงลุมยิง ตายโอเคตรงนี้ตายแล้วโอ้โหมาจอจอยิงกูจอจอไอสัตว์ headshot มึงโอ้โหมันยิงหัวกูด้วย เก่งเหลือเกินดิพ่อไอชิบหายระเบิด ล่อโอ้โหเป็นแสน เอาที่กำบัง
Move up! Let's go! Grenade!
ไปเพื่อน ตัวแบบเคลื่อนที่ไป แล้วก็ล่ากมัน ไปไหนสัตว์ฮะตายวู้ โอ้ยเฮีย ปืนปืนพวกมึงอยู่ไหนหมดเนี่ย กระสุนกูมันจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย โอเค เก็บกระสุนนะฮะสามสิบนัด มาตายตรงไหนอีกวะ
I see him.
เฮ้ยกูเห็นมันแล้วใครเห็นกูอีกอะ มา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 โอ้โห ฆ่ามันโอ้โหบนเขานู่นเลย
On the fire!
นี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยแม่งแบบว่ามันเหมือนมันใช้ sniper เลย โอเคเอาไว้ก่อนโอเคเพื่อนมึงอยากยิงกูมึงยิงเลย
Me! I'm moving out!
โอเคเพื่อน มึงคุบมากูด้วยตอนนี้กูแบบกำลังเดินหน้าไป แล้วแต่กูไม่สนกู
Nomad, I spotted hostiles on the other side of the river.
โนแมท จะเห็นจะเห็นจะเห็นศัตรูอยู่ฝั่งของนาย
Proceed with caution.
ไม่น้ำระวังตัวด้วยนะ กูรู้แล้วกูก็เห็นผู้การไม่ต้องสั่งกูเยอะ
Need cover fire!
เดี๋ยวกูจัดการมันเองอะ
I copy.
อยู่ไหน วะ
I see something. I see hostile.
เฮ้ย
Fire! Fire! Kill him!
เออปล่อยแม่งยิงไป
Reloading!
ไปแล้วจ้ากูหนีแล้ว
Sure,
โอ้โหไอ้เหี้ยฝั่งนี้เพียบเลย
I got it.
ตาย
Copy.
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งอึดซะด้วย นะ
Let's go! Move! We have a man down!
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งเสือกอึดซะด้วยนะสำคัญอะ
Loading!
อืมตายไปสวย ตายไปสวย
Got it. You hear that? Reloading!
มาดิครับนี่สวย
Yep. Ah!
ตายเออเยี่ยม
See a target! Copy. I copy. I lost him. Give him hell!
โอเคเก็บกระสุนให้มันเยอะๆนะฮะ
Moving up!
ไอสัตว์ใครยิงข้างหลัง ไอโอ้โห sniper เหรอ
Confirm. Need to reload!
ไปแล้วจ้า sniper วบวิ่งแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่ แล้ว
Covering fire!
โอ้โหไอ้เหี้ยมันล่ามันล่ากูดุ ชิบหาย
What was that sound?
ขึ้นไป
Copy.
ขึ้น ไม่
Maximum strength.
เออ maximum arm เย็ดโล เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่กูเดี๋ยวนี่กูต้องข้ามแม่น้ำไปเหรอ ถ้าลงไปกูต้องไปไหนวะเนี่ย ได้กูข้ามมาได้โอเค
Maximum strength.
มันมาสเต็นไป ไม่ถึงว่ะอ้าเจ็บเจ็บไหมนะไม่เจ็บว่ะ โอเค
Energy critical.
โอเค energy critical ละไปขึ้นทางนี้แล้วกัน โอเคสวย
I kill you for fun!
โอ้โหพวกมึงอยู่กับทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วเลยใช่ไหมเนี่ย ใจคอจะล่ากูเลยใช่ไหมได้ดิครับ มาดิฮะไอสัตว์กูเคยกลัวพวกมึงอะถึงจุด checkpoint ยอดเยี่ยม โอ้ ไอเฮียพุ่มไม้ก็ช่วยกูหลบไม่ได้แต่มันสวยจริงนะเกมแนะนำใครที่เครื่องแรงๆแนะนำให้ซื้อมาเล่นนะฮะเครื่องผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเฟรมอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเฟรมนะก็โอเคละ มาดิ
Come on, Nomad. The road to the excavation site is through these caves.
ไปเร็วโนแมด ถนนนี้จะนำไปสู่ทางขุดในถ้ำนี้
Let's move out. Okay, I'm with you.
The hostage was C I A.
โอเคตัวประกันเป็น ซี ไอ เอคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหม
You knew, didn't you?
I'd have told you earlier if I thought it made a difference.
ถ้าคุณบอก นายก่อนหน้านี้ถ้าคิดว่ามันเปลี่ยน อะไรเป็นก็ได้
The C I A have been tracking Rosenthal for years.
ซี ไอ เอเฝ้าติดตาม โรสิทำมาเป็นปีๆแล้ว
What do they want with an archaeologist?
His team discovered evidence of advanced technologies that
โอเคทีมของควบคุมพบหลักฐานเทคโนโลยีขั้นสูง อ้าวไม่ทันได้อ่านเลยเขาทำมาก่อนวะ โอ้ยเหี้ยเกมแม่ง ผมเล่นระดับความยากปานกลางนะยังยากขนาดนี้กูเล่นแบบยากสุดนี่กูไม่ต้องไปไหนพานนี้ก็ประมาณ ด่านนี้ก็ประมาณสี่ห้าพานนะฮะตายหาบ่อยเหลือเกิน นี่ผมเล่นระดับปานกลางแล้วนะเนี่ยโอ้ยังเดือดขนาดนี้ยิงกูเดือดขนาดนี้เลย มาวะ โอ้โห ฉะ ฉะกันมันโอ้โหอะไรวะเนี่ย
The situation's FUBAR.
สถานการณ์ตอนนี้ เละเทะสุดๆฉันไม่สามารถติดต่อ
I still can't reach J SOC on the secure channel.
เจ ซอกได้ผ่านทางช่องทางเข้ารหัสนะ
Must be another jam. I need to find it and take it out.
เราต้องหาและทำลายมันทิ้งซะจนกว่าจะถึง
Till then, we're on our own.
เวลานั้นเราต้องช่วยเหลือกันเองแล้วล่ะ
Highlighted area of the map is about three clicks up this valley.
จุดที่แสดงในแผนที่ห่าง ไปประมาณสามกิโลจากหุบเขา เออ
The sooner we are off this rock,
ยิ่งไปไกลจากเกาะนี้เท่าไหร่ยิ่งดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดชุดผู้การชุดชุดเป็นที่อะไรน่ะ เฮ้ย ผู้การ
Prophet! God damn it, Prophet!
ไอ้ Prophet
Maximum strength.
What the hell?
ไป มันมันเกิด บ้าอะไรกันวะ
Prophet, you read me? Come in, Prophet! Come in!
Prophet มึงแม่งได้ยินกูเปล่า โอเคกดห้าเพื่อเปลี่ยนโหมดยิงอาวุธ
Nomad, this is Major Strickland at OPCOM.
โนแมด
We just lost your squad leader. Suit readings and location signal are negative. What the hell's going on down there?
โอ้โห
Prophet is M I A.
โอเค Prophet หายไปแล้วขอย้ำ
I repeat, Prophet is M I A.
Prophet หายไปแล้ว
I've got two men down and something just grabbed Prophet.
ฉันเสีย ไปสองคนแล้ว อ่ะ
They dragged him into the jungle.
มีตัวอะไร ไม่รู้เพิ่งคว้าตัวเขาไปแล้วเขาเข้าไปในป่าแล้ว
Enemy!
หายไป
We're gonna pull you out of there, son.
enemy พ่อมึง อะไอสัตว์
Sit tight, I'll get a bird down there to you ASAP.
มาดิไอเย็ดแม่
Negative, sir.
จะเอากูเหรอ เออตาย
I can still complete. I've got intel on Rosenthal's location.
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมันยิงแสกหน้ากูว่ะ
He's being held at an excavation site somewhere near a Korean military base.
เออตาย
Under fire!
On the fire พ่อมึงเอ้ยยิงกูอีกแล้ว
It's your call, son. But our G P S system's being jammed. Provide no tactical support at this time.
โอ้โหไอ้เหี้ยยิง กูอีกแล้ว เดือดจัด
If you can locate and disable the jammer, I'll run a satellite scan of the area and see if we can locate that excavation site.
ระเบิด ไปแดกหน่อยไหมไอ้สัตว์
Copy, Major.
Charge him!
Much appreciated.
เออ take cover ระเบิดบึ้มมันไม่เป็นอะไรวะ
Where is he?
ปืนมึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนกูขอปืนหน่อย โอ้ยเหี้ยม็อบ
Reloading!
เอาระเบิดกูไปแดกหน่อยไอ้สัตว์
Take him down!
เออ ล่วงไปดิ
Man down!
ไอ้อ๋อใครใครยิงกูอีกอะ เออตายสวย ตอนนี้ชุดสูง โอ้โหยิงไม่หยุดยิงไม่หย่อน ยิงแบบต่อเนื่องอยู่ไหน
Reloading!
ทางไหนเนี่ย
Confirm.
โว้ว โอ้ยถึงจุด checkpoint สวย
Frag out!
ไม่เข้าใครชื่อไมเคิลวะ
Move.
เอ้าชิบหายเอ้ยใครยิงวิก
Hear it?
พอแล้วเพื่อน
Loading!
Got it.
มาดิไอ้เฮียมานี่
Are you moving?
นี่นะ first person shoter ของจริง
What was that?
อยู่ไหนอยู่ไหน
Huh?
นี่ไงยิงหัวแม่งไงโอ้โหอยู่ไหนอะ
You hear that noise?
โอ้เฮียเดือดจัดกูบอกเลยว่า เดือดจัด
I find you!
โอ้โหโอ้โหเดือดจัดเดือดจัด
John, this! Listen!
โอเคหลังชี้กำแพงไว้นะฮะเราเราจะปลอดภัยจากพวกมัน
Loading!
ไอ้ไงโอ้โหยิงจ่อกูเลยไอ้เวน
Grenade!
อื้อหืออื้อหือยิงจ่อกูแบบรัวๆช่วยกูด้วย
Reloading! You hear that?
โอ้
Get ready! I copy.
I heard him!
ไหนอยู่ไหนสัตว์อยู่ไหน อยู่ไหน
Reloading!
อยู่ไหนนี่ไงไอ้สัตว์นี่ไงตายไปเหี้ยมาดิ
Check it!
เออโอ้โหแม่งกลัวแม่งมีปีด้วยว่ะสวยกูกำลังหิวเลย
Got it.
Cover me while I reload!
Be careful!
กูพกกระสุนเต็ม
I hear something.
เตาย โอ้โหจอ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 กูล่วงเลยกูแทบล่วง
Something there!
โอเคมาดิไอ้เฮียนี่ มาดิ อยู่ไหน
Die, die!
ตายตายดิไอ้เฮียตายไป
Over there!
เข้ามา กู บ้าแล้ว
Commence fire! Shoot him!
กูบ้าแล้ว ยังไงวะ โอ้โหปืนลูกซองไม่ใช้เว้ย โอเค
Kill him!
เออคิวฆ่ามันคิวมัน เข้ามาดิครับ
Out!
ไม่เห็นเออนี่แหละปืนพกแหละที่ที่ไอที่ต้องการ มันต้องตาย ตายดิโอ้โหมาดิ ล่วง มันโอ้โหมันอึดจังวะ เออตาย นั่งไงทางนี้ทางนี้นี่โอ้โหยิงกูไอ้เหี้ยดังแชะแชะ
Search the area.
ล่วงไป headshot โดนหัว
I hear sound!
โดนดิ เออโดนล่วง ไอสัตว์กูไม่คิดว่าจะแน่กว่านี้
Moving!
โอเคเพื่อนตอนนี้ฉันกำลังเคลื่อนที่ ไป
Could be a threat!
อยู่ไหนมาดิโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วอยู่ไหน กูโผล่หัวออกมาไอ้เว้นอยู่นี่เหรอ นี่ไงนั่งแอคหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ฮะ ไม่ใช้ไม่ใช้เพื่อนกูกูแค่จะเก็บปืน นะ โอเคเก็บปืนมา ไปโอ้โหเหี้ยกว่ากว่ากูจะรอดมาได้ในแต่ละที่แต่ละทาง เกือบตายไม่รู้สิ อะไรอะแฟ้ม ขว้างขว้างขว้างแฟ้มเล่นเพื่อเพื่อน เครื่องไหน เอ้ย เดี๋ยวดิ อันนี้คืออะไร อะไรวะกูหยิบอะไรได้อะ มันคืออะไรระเบิดอ่ะ <laughs> กูทำอะไรอยู่เนี่ย อันดับแรกนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนว่าปุ่มสวิตช์กดอะไรสักอย่างนะครับ ท่านหยิบได้ไหม ได้ โอเค เออ หรือว่าต้องไปอีกฝั่งวะ รถอันนี้ แล้วไงอะ ใช้งานโอเค
Good job, Nomad.
ดีมากโนแมด ระบบจี
We got our G P S system online.
พี เอส ของเรา ออนไลน์แล้วการสำรวจผ่านดาวเทียม ระบุให้เห็นอาคาร
Satellite recon indicates a North Korean compound close to the river.
ของฝ่ายเกาหลีเหนืออยู่ใกล้ แม่น้ำเราเราส่งตำแหน่งพิกัดไปให้
Transmitting the coordinates now.
เราจะ สแกนพื้นที่เพื่อหาจุดขุดขุด
We'll scan the area for your excavation site.
จุดขุดเจาะให้นาย โอ้ยเฮียกูเหนื่อยกูมึงให้กูทำงานคนเดียวอะไอสัตว์มีพวกมึงมาเหมือนไม่มีอะ โอ้วิ่งผ่าป่ากล้วยสมเป็นเกาหลีเหนือ เอ้ยยิงได้ไหมโอ้โหต้นกล้วยขาดสวยแม่ฟิสิกส์แม่งดีจริงๆยอมรับเลยนะครับเกมนี้ไปค่อยๆลุย นี่กูต้องเจออะไรก็อีกเยอะแยะเลยเนี่ย หมอบดิ สวนกระหล่ำไหมกูคิดว่าอยู่เขาค้อ หรือว่าเขาค้อเพชรบูรณ์ ไม่ใช่นะครับที่นี่เกาหลีเหนือนะ โอ้โหนี่กูต้องเดินอ้อมไกลเหรอ เฮ้ยไอ้นั่นหมู่บ้านใครวะ หนึ่ง สอง มีตรงไหนอะ สามสี่โอ้โหเพียบเลย ไอ้นึงขอส่องไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่จะมาล่ำผมอีก โอ้โหอันตรายแบบขีดสุดเลยตรงนี้ นี่นี่
You see it?
เฮ้ย โอเคไปนึงโอเคได้มา ล่ำเลย
Got him in my sight! Take him down! Move out! Go!
อยู่ไหนอะมาดิ อือหือ โอเคไป
Move out now!
กูมาแล้วไอ้พวกเหี้ย
Moving out!
เออกูเปิดเลยมาดิครับกูเปิดนี่กูเปิดกูเปิดนี่กูเปิดนี่มาดิโอ้โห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 ไอ้เหี้ยแม่งสั่งไอ้เหี้ยสั่ง
Listen!
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยกูโดนสั่งสีบาดหน้าเมื่อกี้ มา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 ดินี่ มาดิ นี่ไง โดนโดนล่วงล่วงสวย ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นตัวนึงกูเห็นอยู่นู่นตัวนึง
Move! Move!
ตายไหมน่ะตายเออ ตา ย
I saw something.
ขึ้นไปหาพ่อมึงเหรอฮะ อ่ามาดิครับยังเหลือฮะพวกมึงยังเหลือกี่ตัวโผล่มาให้หมด
Move out! Go!
โผล่มาดิไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะนู่นนู่นอยู่นู่นเออใช้โอ้โหใช้ปืนช็อตกันยิงกูยัง โอ้โหไอ้เหี้ย มันใส่ชุดหนาจังวะ
Cover me!
มาดิไอ้เหี้ย เออเออมาดิ นี่นะไอ้สัตว์สัตว์ล่วง นู่นในเล่าล่วงสวย กูขอปืนพวกมึงหน่อยดิไอ้เหี้ยเหนื่อย โอเค เหี้ยที่กูต้องการมีกบด้วยอ่ะ เฮ้ยผมยิงกบทิ้งได้ไหมเนี่ยกบ <laughs> กบตายไอ้เหี้ยมึงมาทำกบอ่ะนี่นะกบ ล่วงเลยกบกบจ๋าข้ามาแล้วไอ้สัตว์ มามาดูซิมีอาวุธอะไรให้เราเก็บใช้งานบ้างโอเค ปืนคือปืนคือสิ่งสำคัญฮะ มาปืนลูกซองไม่ใช้ เราใช้แต่ปืนกลนะครับผม ลูกซองเยอะเอ้ยไม่ได้จำเป็นเลย อันนี้เพื่อนมึงมีปืนอะไรไหมไม่น่ามีนะฮะล่วงไปแล้ว เอาละไปจุด checkpoint ที่เพื่อนเรามาไว้ให้ดีกว่า ไป มาแล้วจ้ากูมีกำปั้นประเคนเข้าที่หน้าพวกมึง เออสิบเจ็ดนัดถึงจุด checkpoint แล้วโอเค น่าถึงจุด checkpoint
Heads up, Nomad.
ดู ซิโนแมดเราพบ
We're picking up a vehicle heading your way with heavy guard.
พาหนะอยู่ข้างหน้า ไปทางนายกำลังคุ้มกันจำนวนมากนายจับตาดูให้ดี
Keep your eyes peeled.
ที่อะไรฮอเหรอ มองก่อนวะ ว้าว โอเคครับผมยังไง Crysis part นี้ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาลุยกันต่อนะครับผม สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ